สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับแพรอีกแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยแพรมีเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo ปี สองพันยี่สิบ สำหรับคันนี้เนี่ยได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย เป็นตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ SV กระจังหน้าเป็นโครเมียมหล่อๆแบบนี้เซ็นเซอร์รอบคันกันไปเลย สำหรับคันนี้นะ สีเป็นสีเทารายละเอียดสวยพร้อมเลยดูยาง ตัวนี้ดอกยางเหลือๆพร้อมใช้งานเลยมาพร้อมกับยางมิชลินสี่เส้น แม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า ปัดหน้าเงาแบบนี้เลย ตัวนี้นะได้เป็นมือเปิดโครเมียมแบบนี้ สำหรับภายในได้เป็นเบาะหนังหัวมิกกี้เมาส์นะครับ สภาพสวยเลยภายในคอนโซลนะ เป็นสี two-tone มีสี ครีมตัดด้วยสีดำแบบนี้หล่อๆนะครับ จอทัชสกรีนโรงงานพร้อมใช้งานเลย หน้าจอขนาดใหญ่แอร์ดิจิตอลนะ รองรับพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็มี power outlet Auto Stop นะครับ เกียร์ออโต้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันบ้าง มาต่อกันที่ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยได้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย มือเปิดด้านในเนี่ยเป็นโครเมียมด้วย ตัวนี้มีระบบกันลื่นไถลพร้อมตัวเป็น Engine Start นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่แสนสองพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอย่างที่บอกรองรับบลูทูธแล้วก็คำสั่งเสียงด้วยนะครับ ตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังสภาพดีๆแบบนี้เลยฝ้าเพดานไร้ตำหนิพร้อมใช้งานสุดๆกันไปเลย ดูในส่วนของฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะ สำหรับตัวนี้เนี่ยฝั่งผู้โดยสารก็กว้างขวางเลยนั่งสบายตัวเบาะ เป็นเบาะหนังสภาพดีไม่มียุบเลย มีที่วางแก้วพร้อมแล้วก็ ตัวนี้นะ ด้านคอนโซลอ่าไม่ใช่สิแผงประตูเป็นสี two-tone เหมือนกันนะ พร้อมๆสวยๆแบบนี้เลย ล้ออย่างที่บอก ได้ยางเป็นมิชลินสี่เส้นเลย มีเสาอากาศแบบที่ฉลาดนะครับ แล้วก็มี กระจกเป็นไล่ฝ้าแบบนี้เลย เป็นตัวเครื่องยนต์ วี เทค Turbo เซนเซอร์รอบคัน มีกล้องถอยหลังด้วย ตัวนี้มีกล้องนะ ตัว ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ แบบกึ่งกึ่งรมดำนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นสีแบบตัดเป็น piano black แบบนี้นะ อ่า มาดูในส่วนของ ฝาท้ายบ้าง ดูโครงสร้างตัวนี้ได้โครงสร้างเดิมๆเลย หัวน็อต เดิมๆ รอยอาร์คทุกอย่างเดิมหมด พร้อมใช้งานเลย รถไม่มีตำหนินะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางอะไหล่ พร้อมเครื่องมือแม่แรง ครบ ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่แพรบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่ดูรอยแต้ม คิว ซี โรงงานแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่อง ตัวนี้นี่เราดูที่ฝากระโปรงก่อนเลย ดูรอยอาร์คทุกอย่าง โลโก้มอกทุกอย่างครบหมดเลยฉนวนกันความร้อนนี่คือพร้อมนะ ดูหัวน็อต ไม่มีขยับเลยนะคะไม่มีขันเลย ไม่เคยโดนประแจมาก่อนดูโครงสร้าง รอยซีลทุกอย่างเบรก เอ บี เอส รอยแต้ม คิว ซี โรงงาน ตัวแบตเนี่ยอยู่ในโหมดโอเค พร้อมใช้งานเลยสภาพแบตดี เครื่องยนต์เดินเรียบตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ วี เทค นะเทอร์โบแบบนี้อย่างที่บอกไป เครื่องเดินนิ่งเลยแบบ พร้อมใช้งานสุดๆแอร์เย็นเจี๊ยบเลย อ่า โลโก้บาร์โค้ดทุกอย่างโครงสร้างตามข้อตามตะเข็บนะ ดู รอย คิว ซี โรงงานติดแต้มอาร์คทุกอย่างพร้อมครบหมดเลยนะครับ และตัวนี้นะ อย่างที่บอกได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วยนะ แล้วก็ ไฟอยู่ในไฟหรี่ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโคมเดียวกันเลยสำหรับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ SV ตัวเทอร์โบปี สองพันยี่สิบ ราคาไปเปิดขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเลย สนใจโทรหาแพรนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ